คลิปนี้นะฮะเราเอา เทคนิคการเปลี่ยนช็อกเก็ตนะครับของ ช็อกเก็ต นะครับ มาฝากนะครับก็คือช็อกเก็ตพวกนี้นะครับ ก็คือเวลาเราเปลี่ยนพวกนี้มาเป็นช็อกเก็ตใหม่ๆนะครับ นะผมแนะนำให้เอาตะกั่วเหลวป้ายลงไปเลยนะครับ อ่าเราใช้ตะกั่วเหลวป้ายลงไปเลยนะฮะมันจะทำให้เรา เป่าแล้วละลายได้ง่ายขึ้นอันนี้จะต้องเปลี่ยนสองช็อกเก็ตนะครับก็คือช็อกเก็ตนี้มันบี้ด้วยนะครับ เราก็จะป้ายเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่ก็จะป้ายเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ ใช้ตะกั่วเหลวนะครับ ป้ายเข้าไปนะครับเพื่อให้ตะกั่วมัน ไปแลกกันด้วยในตัวนะครับนี่อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ใช้ความร้อนนะผมใช้ประมาณสักสามร้อยนะครับ ลมก็พอประมาณนะครับนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับ แล้วก็เป่าลงไปเลยครับนะอันนี้ก็คือเราก็จะเป่าวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเป่าไปเรื่อยๆนะครับนะ เป่าไปครับให้ตะกั่วพวกนี้ห่อตัวนะครับ อ่าพอตะกั่วพวกนี้ห่อตัวปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะไปแลกกับไอ้เนี่ยแหละครับ ไอ้ ไอ้ ของ ของเดิมนะครับมันแลกกันได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ออกง่ายขึ้นนะครับ ทำให้ออกง่ายขึ้นนะครับ นี่ฮะออกแล้วครับ ออกแล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็เป่าเหมือนกันครับเป่าเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องสายมากนะครับ อันนี้ออกแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมไอ้เตรียมมันใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมมันใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาอันใหม่นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยครับ ก็เราจะต้องเป่าตรงนี้ก่อนนะครับเป่า ตรงนี้นะครับให้ตะกั่วมัน สุกก่อนนะครับ พอตะกั่วมันเริ่มสุกปุ๊บเราก็เริ่มวางไปเลยครับนะนะ มันก็จะทำให้เราวางง่ายนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง นะครับหยิบมาก่อนนะ อันก็อยู่นี่นะครับ เวลาจับจับตรงขอบนะครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ฟักเพิ่มอีกหน่อยนะฮะ ครับเพียงเท่านี้นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวเย็นแป๊บหนึ่งนะฮะเราก็ มาดูกันนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ นี่ครับแค่นี้ครับก็เป็นอันว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า ไอ อุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนนะครับนะ อุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนนะฮะเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สวยงามเลยนะครับแบบนี้นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะฮะไม่มีรอยไหม้เลยนะครับสวยเลยนะครับก็ ลอง ทำฝึกทำกันดูนะครับ โอเคนะครับ